ครับผมวันนี้เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยครับ ดึกๆครับ ก็เป็น ตัวนี้เป็นกระสือ สอง แอมป์ครับตัวนี้สามตัวนี้เป็นกระสือ หนึ่ง แอมป์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบ น้ำยาจัดส่งให้นะครับ รออาบน้ำยาจัดส่งให้ครับ ตัวนี้ก็เป็น สอง แอมป์ครับ มันเป็น หนึ่ง แอมป์นะ หนึ่ง แอมป์ ที อาร์ ห้าตัวครับ เดิน สบายๆครับ ครับผม พรุ่งนี้เช้า อาบวานิชนะครับ แช่วานิชนะครับ ก็ จะส่งได้ฮะ ทำเสร็จเรียบร้อยฮะ ก็สนใจก็ทักสอบถามได้ครับผม ก็ ตัวนี้เป็น สอง แอมป์นะครับ สอง แอมป์อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ ก็ หนึ่ง แอมป์อยู่ เท่าไหร่วะครับ ตัวนี้อยู่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท หนึ่ง แอมป์ โอนนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท โอนพร้อมจะส่งนะครับ ถ้าเก็บปลายทางบวก หนึ่งร้อย บาทครับ ก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอนมัดจำก่อน หนึ่งร้อย บาทครับ โอ้ไม่ใช่ดิ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ โอนมัดจำก่อน หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เดี๋ยวเก็บปลายทาง หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ โอนมัดจำก่อนนะครับผม ถ้าปลายทาง ปลายทางมีมัดจำทุกตัวครับ หนึ่งร้อย บาท เพราะว่าการลูกค้าไม่รับ ลูกค้าก็ชอบพูดว่ารับแน่นอน แต่นั้นเราเข้าใจครับ แต่ว่า ถ้าไม่รับมันตีกลับมาผมเสียค่าส่งครับ ทั้งไปและกลับมันไม่ไหวครับ เพราะช่วงหลังโดนบ่อยครับ ก็เข้าใจพ่อค้าด้วยครับ ฝากด้วยครับเพจก็หม้อแปลงไฟฟ้า JB นะครับ ใช้เพื่อหาปลา ไอ ดี ไลน์ ครับ สองห้าห้า บี โอ แล้วก็ เบอร์โทร ศูนย์หก สี่สี่สี่ แปดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็ สนใจก็ช่องทางไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ